สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ PPSOCIETY ครั้งนี้เราก็เป็นการเจอกันครั้งที่ สี่ หรือว่า episode สี่ แล้วนะคะ ก็อย่างที่ทุกๆคนเห็นค่ะ ตอนนี้พี่ขวัญอยู่ที่บางไทรอยุธยา แล้วก็มาอยู่ที่ Tan Wellness Destination หลายๆ คนก็คงจะพอทราบแล้วนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพ การให้เวลากับตัวเอง ทั้งในเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจ มีบริการสปาต่างๆ มากมาย ที่เป็นการ retreat แล้วก็เป็นการผ่อนคลาย แล้วก็ relax ทั้งปีเนอะปีนี้ สองพันยี่สิบ ก็เป็นปีที่พี่ขวัญเชื่อว่าเป็นปีที่หลายๆ คนเครียดมากปีหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ้นปีแบบนี้พี่ขวัญคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งหนึ่งที่เราให้ตัวเองได้ก็คือการพักผ่อน และนี่ก็เป็นเหตุผลทั้งหมดที่ทำไมสิ้นปีสวยๆแบบนี้พี่ขวัญเลือกที่จะมาใช้เวลาเงียบๆกับตัวเองที่ Tan Wellness Destination บางไทรอยุธยาแห่งนี้ค่ะสำหรับการเริ่มต้นของวันนะคะ ในความเป็นจริงพี่ขวัญจะชอบเริ่มต้นวันด้วยความเงียบๆ ทบทวนดูว่าวันนี้เราควรที่จะต้องทำอะไร หรือแม้กระทั่งอย่างวันนี้ค่ะ รู้ตัวดีว่ามาพักผ่อนเต็มที่ พี่ขวัญก็จะเลือกใช้เวลาตอนเช้ากับหนังสือที่เราสนใจ แล้วก็กาแฟดีๆสักแก้วแบบนี้เนี่ยแหละค่ะอยุธยานี่เป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์เสมอสำหรับพี่ขวัญนะคะ ไม่ว่าจะมากี่ครั้งก็รู้สึกว่ามีอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็มีอะไรที่น่าดึงดูดเราอยู่เสมอ อย่างตอนนี้พี่ขวัญก็อยู่ข้างๆแม่น้ำน้อยนะคะ แล้วหลังจากที่เราให้เวลากับตัวเอง ตอนนี้พี่ขวัญก็จะไปทำอะไรที่เป็นการยืดเส้นยืดสายซะหน่อยเพื่อที่จะต้อนรับวันสวยๆแบบนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นก็ขอบอกนิดหน่อยนะคะสำหรับใครที่สนใจว่าพี่ขวัญวันนี้มาในลุคอะไร ก็คงจะเห็นค่ะ total look เสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็กางเกงคิทสึเนะนะคะ รองเท้าแน่นอนอยู่แล้ว Roger Vivier แล้วก็กระเป๋าอันนี้ภูมิใจมากค่ะ คอลเลกชันใหม่ล่าสุดจาก Longchamp ค่ะแล้ววันสวยๆแบบนี้เนี่ยนะคะ อะไรมันจะดีไปกว่าเริ่มต้นวันด้วยการเล่นโยคะยืดเส้นยืดสายสักนิดหน่อยเพื่อความสดชื่นประจำวัน
I need a release.
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรามีแม่น้ำแบบนี้นะคะ ที่สุดไปเลย
Ain't no worrying, ain't no drama. We just over here having a good time. We bout this celebration.
ปกติถ้าอยู่บ้านนะคะ บ่ายๆแบบนี้หลังจากที่เราทานอาหารเที่ยงเสร็จเราจะทำอะไร ปกติก็คงไม่พ้นดูซีรีส์หรือไม่ก็เล่น iPad เล่นโทรศัพท์ใช่ไหมคะ แต่ในเมื่อเราอยู่ในธรรมชาติที่สวยงามขนาดนี้ เราก็ได้โอกาสพักสายตา แล้วก็มองธรรมชาติสวยๆ แล้วก็ทาน afternoon tea อร่อยๆดีกว่าค่ะ โอ้ยมาอยุธยาต้องมีเนาะสายไหม ขอบคุณนะคะ อาหารที่นี่อร่อยหมดทุกอย่าง ของหวานก็อร่อยมากตายแล้ว เพิ่งสังเกตว่าวันนี้เนี่ยนะคะ แต่งชุดมาเข้ากับ afternoon tea สุดๆไปเลยค่ะ ดูสี ถึงขั้นต้องใส่โลเอเว่มาสู้นะคะ วันนี้ total look ตั้งแต่เสื้อกางเกงขาสั้นแล้วก็รองเท้าผ้าใบมาเลยนะคะเนี่ย มีแต่กระเป๋าจิ๋วอันนี้ที่เป็น off-white แต่ถือว่าเข้ากันได้ดีกับ afternoon tea ในวันนี้ค่ะ ถึงเวลาที่ชอบที่สุดแล้วนะคะ หลังจากที่เราเริ่มต้นวันได้อย่างสวยงามจนถึงตอนนี้ตอนบ่าย สิ่งที่ดีที่สุด ในเมื่อเรามาอยู่ที่แบบนี้คือการไปสปาค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ในห้องโปรดของพี่ขวัญแล้วนะคะ ก็คืออองเซ็นของทันนี่เองค่ะ ก็จะมีสามบ่อด้วยกันนะคะ ทั้งสามบ่อก็จะเป็นสามอุณหภูมิด้วยกัน ตั้งแต่ร้อนที่สุดร้อนกลางๆ แล้วก็อุณหภูมิต่ำที่สุดแล้วแต่เลย ไหนเช็คอุณหภูมิซะหน่อย รีแลกซ์สุดๆค่ะ น่าแช่มาก เพราะฉะนั้นพี่ขวัญว่าพี่ขวัญขอตัวก่อนดีกว่านะคะ ได้เวลาของพี่ขวัญแล้วค่ะ นี่ก็อองเซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกสบายตัวมาก คือแบบ อยู่ได้ไปเรื่อยๆ เป็นคนชอบแช่น้ำร้อนๆนะคะ แต่จริงๆมันก็จะมีเวลาที่จำกัดที่มันจะให้ผลดีที่สุดสำหรับร่างกาย ซึ่งเราก็ควรที่จะพอ แต่เพื่อความสบายให้ถึงที่สุดนะคะ เพราะเหตุผลที่เรามาที่นี่ก็คือเพื่อ retreat ร่างกายและจิตใจ เพราะฉะนั้น จุดต่อไปก็คือ นวดแน่นอนค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
สวัสดีนะคะคุณขวัญยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Tan Wellness Destination นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเลือกกลิ่นของ
ได้เลยค่ะ
Essential Oil กันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลิ่นแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่น Aromatic Wood ค่ะ จะเป็นกลิ่นส้ม tangerine แล้วก็จันเทศนะคะ
อุ๊ยจำได้ว่าครั้งที่แล้วพี่ขวัญเลือกกลิ่นนี้หอมมาก
ได้เป็นกลิ่น signature ของเราเลยค่ะ
ใช่พี่ขวัญซื้อกลับบ้านด้วย
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Lavender Blended Rosemary ค่ะ ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่นอนหลับยากค่ะ
อืมอันนี้ก็ดี
จะทำให้หลับสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ทันทีเลยนะคะ
ตัวนี้จะเป็นกลิ่นของเอ่อส้มยูสุค่ะ
อ๋อ อืมอันนี้ก็สดชื่น เป็นอีก option หนึ่งสำหรับคนชอบอะไรสดชื่นสดชื่นนะคะที่ไม่ใช่มินท์
ใช่ ใช่ค่ะเป็นกลิ่นใหม่ใช่
ก็กำลังจะหมดลงไปอีกวันนะคะสำหรับวันสวยๆที่พี่ขวัญรู้สึกว่าตั้งแต่ตื่นเช้ามาพี่ขวัญได้ใช้เวลาไปเพื่อที่จะให้ความสุขกับตัวเองได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะตั้งแต่ตอนเช้าตื่นขึ้นมาทานกาแฟอยู่กับตัวเอง มีโอกาสได้โยคะนั่งสมาธิบ้าง รวมไปจนถึงตอนบ่ายได้ทานไฮทีอร่อยๆริมแม่น้ำน้อย จนมาถึงตอนนี้นี่แหละค่ะพระอาทิตย์กำลังสวยเลย และเพื่อให้เข้ากับพระอาทิตย์ตกดินสวยๆที่จังหวัดอยุธยาในวันนี้นะคะ สีเหลืองทองเลยทีเดียว พี่ขวัญก็เลยเลือกชุดของ Tory Burch ค่ะ วันนี้ก็ ทั้งสีแล้วก็เนื้อผ้าพี่ขวัญว่ามันสามารถสะท้อนความสวยงามของพระอาทิตย์ตกดินได้อย่าง perfect ที่สุดค่ะ และสำหรับน้องๆทุกคนนะคะที่ติดตาม PPSOCIETY มาจนถึงตอนนี้นะคะสำหรับใน อี พี ที่สี่นี้ ก่อนที่เราจะจากกันไปในค่ำคืนนี้ พี่ขวัญมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆเผื่อใครสักคนจะโชคดีนะคะ เพราะฉะนั้นติดตามดูให้จบนะคะ แล้วก็ได้เวลาไฮไลท์สำคัญประจำวันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับดินเนอร์พิเศษในคืนนี้ค่ะ ซึ่งสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ พี่ขวัญมั่นใจว่าจะต้องเป็นดินเนอร์มื้อพิเศษ พี่ขวัญก็เลยเลือกชุดพิเศษอย่าง Tory Burch ในคืนนี้ค่ะ และอย่างที่พี่ขวัญเกริ่นไปก่อนหน้านี้ตอนที่เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันนะคะ ว่าพี่ขวัญมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆจากทางทีมงาน พี พี Group นะคะ โดยที่มี voucher เป็น cash voucher ทั้งหมด สิบ รางวัลด้วยกัน รางวัลละ สองพัน บาท กติกาง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติด แฮชแท็ก ตามที่เห็นข้างล่างตอนนี้เท่านั้นเองค่ะ แล้วทางทีมงานจะสุ่มเลือกสำหรับ สิบ รางวัลเซอร์ไพรส์จากพี่ขวัญแล้วก็ทีมงาน พี พี Group ในวันนี้นะคะและก่อนที่จะจากกันไปกับดินเนอร์มื้ออร่อยๆในค่ำคืนนี้พี่ขวัญคงจะต้องบอกว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด พี่ขวัญเชื่อว่าพี่ขวัญแล้วก็ พี พี Group จะนำเรื่องราวสนุกๆเรื่องของแฟชั่นความสวยความงามเทรนด์แล้วก็ชีวิตชีวาในเรื่องการดำเนินชีวิตในด้านต่างๆมาให้กับแฟนๆ พี พี Group ทุกคนได้ติดตามกันอีกแน่นอนค่ะแต่สำหรับวันนี้และปี สองพันยี่สิบ พี่ขวัญลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เนี่ยใส่ง่ายๆสบายๆจริงๆมันแบบ mix and match ไปได้เลยนะสีมันเข้าเนี่ย เข้ากันมาก นี่จะต้อง slow รอน้องๆเหรอเนี่ย เอาวิ่ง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 ถอยหลัง
ขอเลือกกลิ่น อโรมาที่